แล้วมีอีกอันนึงเกี่ยวกับคนวัดนะ เราไล่คนออกไปหลายคนที่ไม่ให้มาเกี่ยวเลย ถ้าเปิดให้เขาคืนมาเกี่ยว แต่ให้เข้าตามกติกาที่เรามีเอาไว้เนี่ยกติกาทั้งหลายที่มีเอาไว้ ใครเข้ามาก็เข้าตามนั้นแหละเข้าเหมือนเก่าเหมือนที่เคยโน่นไม่ได้ มาปั๊บเข้าถึงอ๋อหลวงพ่อเห็นยังอยู่เป็นไงสั่นที่เหมือนเดิมไม่ได้นะให้เข้ามาตามกติกานี่ ประกาศโละทั้งหมด ที่ล็อกเอาไว้ มีใครที่ไม่ควรจะโละบ้างไหม หรือไม่ควรโละสักคนตอนนี้ หรือยังไง ถามพระพระว่ายังไงมีออกมาอีกไหมพระ โอ้ยข้าเจ้ากระทุกข์แล้วเนาะเห็นบ่นกันอย่างนั้นนะพระ เจ้าไม่ได้มาข้าเจ้ากระทุกข์แล้วโอ้ยเป็นทุกข์หลายแล้วมาดีๆอยู่ว่าเหตุผิดหน่อยๆนึงมึงอย่ามาใกล้วัดเด้อโอ้ยทุกข์หลายมันต้องทุกข์แหละว่ะ เอายังไง ถามหมดนี่แหละเอาว่าไง ให้ประกาศโละหมดไหม โละเลยให้เขาแล้วแต่เขาจะมาแต่เขามาตามกติกานั่นแหละเหมือนพวกเรามาทีนี้มันไม่ได้มาเหมือนเดิมตั้งแต่เก่าที่เคยทำนะ ใครจะเข้ามาก็ให้มา ดีไหม
ดีครับ
ดีไหม
ดีครับ
สมมติว่าถ้าถูกไล่ไม่ให้มาวัดจะเป็นยังไง ถึงวันจะไปโอ้ยวันนี้เก็บนี่เก็บโอ้ยอันนี้ก็น่าเอาไปอันนี้ก็น่าเอาไป ท่านไม่ให้กูไป ฝากของไปเอาไปฝากตรงนั้นเอาไปฝากตรงนี้เอาดีไหม เอาล็อกไว้อย่างเดิมนี่ไหม
ฝากของมาก็เหงาเหมือนเดิมหลวงพ่อ
เหงาแล้ว เหงาเลยเวลาแม่นทำผิดไม่คิดถึงการที่มันจะไปทรมานเว้ยนี่เครียดว่ะ <laughs> เครียดเด้
ก็นิรโทษกรรมกำลังฮิตครับ
<laughs> ก็นั่นแหละเห็นเขาก็นิรโทษกรรมไอ้เรามาคาโทษกรรมโทษกรรมอยู่ไม่นิละสักทีนี่ยังไงเนาะวะ เดี๋ยวจะมีคนว่านะ ขนาดรัฐบาลเขายังจะนิรโทษกรรมคือปลดโทษไม่ให้มีอ่ะทำไม วัดสามแยกค้างโทษเอาไว้ให้มีอยู่ตลอดอย่าลืมนะนิละโทษไปเท่าไหร่มันก็ไม่นิละ เข้าใจ คนนั้นต้องเข้ามาให้ถูกเด้เพื่อให้เป็นนิละเข้าใจ คนนั้นต้องล้างของตนเองได้เข้าใจ ถ้าเข้ามาแล้ว ไม่ถูกก็ มีมติไว้อยู่ว่าหากดูแล้วไม่แก้ให้ไล่เหมือนเดิม หากมาดูแล้วไม่แก้ให้ไล่เหมือนเดิม คือไล่เป็นล็อกๆไปเหมือนเดิมว่างั้น แต่ตอนนี้ประกาศนิรโทษกันหมดเลย อยากรู้ว่าลูกศิษย์วัดสามแยกที่ถูกทำโทษอยู่นี่จะสำนึกหรือเปล่า
ก็ต้องให้
หรือมันจะสึงนับก็ไม่รู้
ก็ต้องให้โอกาสครับ ก็ต้องให้
ก็ให้โอกาสแหละที่เท่าที่เป็นมาก็ให้โอกาสนั่นแหละทำโอกาสตนเองเสียหมด อันนี้ ถ้าเขาเข้ามาผู้ที่ลำบากไม่ใช่เราเด้ ผู้ลำบากคือฤาษีอันดับหนึ่งจะต้อง รับภาระว่าโอ้ หลวงปู่อยู่ไหมจะเข้าไปคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้โอ้ไม่ได้ครับมันต้องงี้งี้งี้ แต่เรามีกระดาษให้อ่านแล้วใช่ไหมโยนกระดาษให้อ่านก่อนนี่ครับกติกาผ่านได้ก็ได้ผ่านไม่ได้อยู่ที่นี่แหละครับคุณอ่านซะ ต้องงั้นใช่ไหม ทำไปแล้วใช่ไหม ให้มันง่าย ไม่ต้องอธิบายวุ่นวาย ถ้าหลักการเรามีแล้วกติกาเรามีแล้วอย่างนี้ ก็น่าจะประกาศโละออกไปให้มันแล้วซะเนาะ ใช่ไหม แล้วถ้าเขาเข้ามาใหม่ มาทำผิดกติกาก็ ไล่รอบต่อไปนี่เป็น มันจะเป็นยังไงไม่รู้นะ มันจะได้เพิ่มเด้
อาจจะต้องเพิ่มโทษ
เพราะ ให้โอกาสเข้ามาแล้วมามั่ว จะไม่วงเล็บชื่อใครแหละถ้าประกาศ เป็นกลางไปเลยแล้วจะทำหนังสือออกไปติดเอาไว้ ให้รับรู้กัน มาได้ทุกคน แต่มาแบบนี้เด้มาแบบไม่มาเกี่ยวกับพระเด้ไม่ใช่ว่าอะไรอะไรก็เข้าถึงท่านอะไรอะไรก็เข้าถึงท่านสุดท้ายก็ถันทึ่งสิ เนาะถึงหมดเลย ใครมีปัญหาส่วนตัวก็เข้าคุยนะ ส่วนตัวส่วนตัวก็เข้าคุยนะ เข้าใจก็เลยมีเรื่องส่วนตัวส่วนตัวกันเกิดขึ้นเข้าใจ ไม่ให้นะไม่ให้ เรื่องนั้นไม่ให้ โอ้ยผมคุ้นเคยกับท่านผมรู้จักท่านหนูรู้จักท่านดิฉันรู้จักท่าน อย่ามารู้จักเราเลยเรารู้จักกับใครก็เรารู้จักกับใครพอแล้วล่ะเท่าที่รู้จักมาก็รู้จักกันอย่างนั้นแหละใครเข้าได้ตามบุญตามกรรมเท่านั้นเองดูดีกว่าถูกไหม มันตามบุญตามกรรม อย่าขืน อย่าขัดขืนกรรมของตน ถ้าเป็นงั้นก็ เดี๋ยวทำหนังสือประกาศออกไป ทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้านเราจะประกาศคำหนึ่งฟังฟังฟัง ประกาศประกาศ ประกาศวัดสามแยก กับลูกศิษย์ทั้งหลายที่ถูกห้ามไม่ให้มาวัด นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้มาได้ แต่ห้ามไม่ให้มาทำผิด ห้ามไม่ให้ละเมิด ห้ามไม่ให้ทำผิดกติกาที่ทางวัดมี หากมีก็จะทำการไล่เหมือนเดิม และถ้าคนเคยโดนแล้วไม่เตือน ไม่เตือนไล่อย่างเดียว แต่ตอนนี้โทษเก่าทั้งหมด โละทิ้งหมด ให้เข้ามาได้ เมื่อเข้ามาก็อย่าเข้ามาประกาศว่าผมได้ยินอย่างนี้หนูได้ยินอย่างนี้หนูดีใจขอกราบขอบพระคุณอย่างนั้นนี้ไม่ต้อง มาตามปกติ ทั่วๆไปนั่นเท่านั้น อย่าเข้ามาขอบคุณอย่าเข้ามาอะไรพี่ลี่พี่ไลลำพึงลำพันตอนอยู่นั่นไม่ได้มาลำบากอย่างนั้นอย่างนี้นั่นจะโดนของหนักกว่าเดิมนั่นคือผิดข้อแรกโดยไม่มีในกติกาผิดใจเจ้าอาวาส จบประกาศ ประกาศไม่ยาวเลย ประกาศสั้นๆ อีกพวกหนึ่ง ที่บอกว่ารักเรา อันนี้ก็ห้ามไม่ให้มาอย่างหูปากหัวปั๊ม ทีนี้มาได้ก็มาอยู่ตามหมู่เขานะไม่ใช่เข้ามาหาเรา ข้อรักเรานี่แหละด้วย ลืมแน่มันประกาศไม่ได้เขียนนะ ประกาศเพิ่มประกาศเพิ่มประกาศ พวกที่มีความคิดขึ้นมาว่า มีความรักมีความดูดดื่มเสน่หาในเรา ที่ถูกห้ามไว้ว่าอย่ามา ที่อยากมากันแทบล้มแทบตายใจจะขาดนี่โทรมาก็มี หลายรายอยู่ ก็ให้มาได้ แต่ไม่ใช่มา แสดงอาการอะไรกับเราทั้งหมด ให้อยู่ในระบบระมัดระวัง หากมันทนไม่ได้ก็ก้มหน้ามุดดินอยู่งั้นอย่าโผล่ขึ้นเห็นหน้าเราก็ง่ายๆแค่นี้มาได้ อย่าทำ กวนนิ้วสั้นๆก็แล้วกันเอาง่ายๆเลย อันตรายบาปมาก ไม่มีก็ตามอย่าทำให้เหมือนมีก็ตามตัดขาดไปแล้วก็ตามอย่าทำให้เหมือนขึ้นมา กิริยาอาการอย่าให้กิริยาอาการอย่าให้เหมือน เหมือนเฉยๆก็ไม่ได้เลยเหมือนเฉยๆก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะล่างเป็นกระดาษออกไปไว้ให้